เธอรักที่ตรงไหน เธอรักที่ใจหรือนอกกาย
ผมรอคุณปิ่นอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเผื่อคุณปิ่นทำหน้าเสร็จแล้วเนี่ย คุณปิ่นโทรเรียกผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
โกโก้เย็น2ที่ค่ะ
จริงเหรอที่คุณหมอป่านน่ะจะแต่งงานกับคุณหมอไอซ์
อ่ะก็บอกอยู่นี่ไงไม่เชื่อก็ตามใจ
ก็แหมข่าวมันเยอะนี่เดี๋ยวก็จะมั่นกับคนนั้นเดี๋ยวก็จะแต่งงานกับคนนี้
แต่คราวนี้นะของจริงจ้ะเพราะว่าฉันนะได้ยินมาจากหน้าห้องคุณหมอป่านโดยตรงเลยหมอป่านกับหมอไอซ์แต่งงานกันแน่ๆของยิ่งสูง
ตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย
พี่ไอ โอ้ย พี่ทำแบบนี้กับผมได้ไงพี่ไอ ได้พี่ ในเมื่อพี่ทำแบบนี้กับผมอ่ะ เจอดีแน่
คุณหมอไอ้ทำอะไรอีก
คุณหมอคะคุณหมอคะ คุณหมอคะ ลืมโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อ ขอบใจมาก ต้น
พี่ไอ พี่ทำกับผมแบบนี้ได้ไงอะพี่
นี่ อย่าพูดตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวคนเห็น ตามมา พี่เคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามาที่นี่ อ่ะมีอะไรก็ว่ามา
ก็คนเขาลือกันให้แซ่ด ว่าพี่อ่ะกำลังจะแต่งงานกับหมอป่าน
แต่งงานแต่งเงินอะไรแล้วต้น ฮะ พี่จะแต่งงานได้ไงต้น ต้นก็รู้ว่าพี่ ต้นก็รู้ว่าพี่เป็นอะไร แล้วอีกอย่างนะ ต้นก็กุมความลับพี่ไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ พี่จะกล้าหักหลังต้นได้ยังไง
อย่าให้ผมรู้แล้วกัน ว่าพี่อ่ะกำลังโกหกผมอยู่ ไม่งั้นอ่ะผมแฉพี่แน่ ผมรู้ว่าพี่กับพวกหมอนั่นอ่ะกดดันหมอป่านเพื่อที่ให้ตัวพี่เองอ่ะเป็นผู้อำนวยการของที่นี่
นี่คุณหมอกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใครอ่ะ นี่ ฉันรู้นะว่านายอยู่ในนั้นน่ะ ออกมา ถ้านายทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนี่ ก็มาคุยกันดีๆฉันพร้อมจะรับฟังข้อเสนอที่นายเรียกร้องทุกอย่าง แต่ถ้านายไม่ยอมออกมา ฉันจะเรียกรปภ. แล้วก็บอกว่านายเนี่ยมาขโมยของ นายจะถูกไล่ออกจากที่นี่แล้วดีไม่ดีเนี่ย นายอาจจะติดคุกก็ได้นะ ออกมา ไม่ออกมาใช่ไหม
เฮ้ยพี่ ทำไมต้องระแวงขนาดนั้นด้วยอ่ะ คิดมากไปได้
มากเลย ก็แล้วถ้ามันเอาเรื่องที่ นายมาคุยอะไรกับฉันนี่ไปบอกคนอื่น ฉันจะทำไงฮะ
โถพี่ ถ้ามันเอาเรื่องนั้นไปบอกจริงอ่ะและไม่มีหลักฐานแล้วใครจะเชื่อมัน ไม่เอานะพี่อย่าคิดมากเลยไปดีกว่า ไปพี่
ให้หยุด ให้หยุด นี่หยุดนะ ออกมา โอ้
นี่ <laughs> ฉันเองทำไมต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วยอ่ะ หรือว่านายไปวิ่งหนีใครมา
เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ อะไรนะครับ
อะไรของนายทำไมต้องทำหน้าขนาดนั้นน่ะเวอร์ละ
คุณปิ่นครับแต่นั่นมันแค่ข่าวลือไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ลือจากของจริงพี่ป่าเขาเพิ่งบอกฉันเมื่อกี้นี่เองนะ
คุณปิ่นครับคุณปิ่น
อะไรอีก
ผมว่า คุณปิ่นลองไปคุยกับคุณป่านะครับให้ลองคิดดูดีๆก่อนดีกว่าครับ เพราะว่า บางทีสิ่งที่เราเห็นเนี่ย อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะ หรือว่า นายรู้อะไรไม่ดีเกี่ยวกับพี่ไอซ์อะ ไหนบอกฉันมาสิ
คือว่า
อ้าวพี่ไอซ์แหมพูดถึงก็มาพอดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้หยุด นายนี่เองเนี่ย บำเพ็ญ
พอดีปิ่นเห็นว่าบำเพ็ญเขาออกจากที่นี่แล้วอะค่ะก็เลยให้บำเพ็ญเขามาช่วยขับรถแล้วก็ดูแลคิวให้ปิ่นนะคะ
อ๋อ ดีค่ะ เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เห็นพูดอะไรถึงพี่เหรอ
อ๋อพอดีปิ่นนะคะบอกให้บำเพ็ญเขาไปแสดงความยินดีกับพี่ไอซ์อะค่ะ แหมก็กำลังจะแต่งงานนี่คะ
อ๋อ ขอบใจนะ ที่ยังมีใจอุตส่าห์คิดถึงนายเก่าอย่างหมอ แต่เสื้อสวยเนี่ย ตั้งแต่ไปอยู่กับคุณปิ่น แต่งตัวดีขึ้นมากองเลยนะเราฮะ เออพี่ได้ข่าวว่าปิ่นย้ายไปอยู่คอนโดเหรอแถวไหนล่ะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่ได้แวะไปหา
<laughs> ปิ่นย้ายไปอยู่แถวสาทรนะคะ แต่ว่าปิ่นไม่ค่อยได้อยู่ห้องหรอกนะคะ ถ้าหากว่าพี่ไอซ์อยากจะแวะไปก็โทรมานัดก่อนดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เสียเที่ยว
ค่ะ แล้วพี่จะโทรไปหา
คุณปิ่นครับ ผมว่าเรารีบไปดีกว่าครับเดี๋ยวถ้าพี่ลูกออสรอนานเนี่ยเดี๋ยวแกจะวีนขึ้นมาอีก ไปนะครับ
อะไรของเขาเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวปิ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ